สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า คือเป็นหลังภาคเช้านะ แต่ว่าเราเราเกริ่นไปนิดนึง ถามถามเหมือนเมื่อวาน เพราะมันมีคนเรียนซ้ำไม่ไม่ใช่เรียนซ้ำเรียน ebay Amazon ผมถามเมื่อวานก่อน ความคาดหวัง ความคาดหวังก่อนก่อนมาเรียนกันนี้คนนี้ถามไปเมื่อเช้าแล้ว คุณเรียนนิดนึงคุณเอต้งไม่ผมไม่รู้ชื่อเล่นแต่เรียกผมเรียกเอต้งคุณเอต้งนี่ถามผมคุยกับผมมากี่วันแล้ว
โอ้ยสามสี่เดือนแล้ว
เออนี่นี่คนนี้คุยกันมาก่อนคุณอีกนะ กว่าจะมาเจอกันเนี่ย คุยกันมานานแล้วนะ
อืม
สามสี่เดือนเออผมก็คิดในใจเมื่อไหร่จะมาสักที บอกว่าจะมาจะมาก็ไม่มาสักทีแล้วบอกจะมาเอ้าไม่เป็นไรมาจนวันนี้บอกตอนแรกแกบอกแกจะมาเที่ยงเมื่อเช้าแกมาผมผมยังไม่ลงมาเลย ความคาดหวังก่อนที่จะเรียนก่อนเก้าโมงผมถามคุณแอตต้งก่อน ที่เหมือนเห็นผมโม้แหละ ผมพูดในเว็บที่คุณถามผมตรงไหนคำตอนแรกคุณคิดว่าเงินที่จ่ายไปค่าเรียนกับค่าสิ่งที่ได้ในการวิเคราะห์เนี่ยคาดหวังคุณก่อนก่อนมาเจอกันเป็นไง
ก็ก็พอๆกันนะก็คิดว่ามันก็น่าจะ
น่าจะได้อะไรตามที่ผมพูด
ใช่ใช่
อ่าของพี่นี่อยู่มานานแล้วเอาคนที่เพิ่งเมื่อวานเรียน ebay แล้วเอ้ยต่อเลย Amazon เอาความคาดหวังก่อนในคลาสก่อนคิดว่าจะเหมือน ebay ไหม
ต่อเนื่องครับ
คิดว่า
มันต่อเนื่องคิดว่าเหมือนกัน
อืม
มีความมีความหวังที่เห็น
อ่า อ่าของพี่พี่อยู่ในกลุ่มแล้วไม่เป็นไรเอาคนที่เพิ่งเข้ากลุ่มด้วยอ่ะความคาดหวังก่อนคลาสถ้าไม่นับ ebay ตัดอารมณ์
คาด
ebay ไป
คาดหวังเหรอคะ
อืม
ก็มีนะอาจารย์
อืม
แต่พอพอพอครึ่งวันผ่านไปเริ่มเห็นแสงสว่าง
เออจบภาคเช้าไปสิ่งที่คาดหวังอ่ะคุณไอ้ต้มบอกแล้วโอเคเพราะว่าเขาถามมันเยอะแล้วถามมานานแล้วเอาคนที่เพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งตัดสินใจเรียนเมื่อวานเลยผ่านพ้นภาคเช้าไปไอ้สิ่งที่คาดหวังเนี่ยมันมันตอบแค่ไหนอืมมันตอบโจทย์แค่ไหน
ตอบ เกินครึ่งนะอาจารย์
เกินครึ่งคือยังไงเกินครึ่ง
จากจากมาที่แบบไม่มีพื้นเลย
อืมอืม
ไม่ไม่ไม่รู้อะไรเลย
ไม่เกี่ยวไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Amazon เลย
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อนเลย
อ่า อ่าฮะ อ่า
แต่พอนั่งฟังแล้ว
นิดนึงพอเราเรียนไปแล้วเนี่ย ebay Amazon มันต่างกันไหมพอสมควรไหมในจุดในแง่ของในแง่ของสินค้าขายระบบ
คิดว่านี้ง่ายกว่า
ฮะ
หมายถึงถ้าเกิดมันขายได้แล้วนะอาจารย์แต่ตอนเริ่มต้นอ่ะโอเคอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้ามันได้แล้วอ่ะมีความรู้สึกว่ามัน
อ๋อโอเค ใช่ใช่ใช่มันยาก มันยากกว่าจะขายดี แต่สินค้าไม่เหมือนกันนะคนละแนวกัน
มันน่าจะได้ มันน่าจะได้ในระยะยาวมากกว่า
อ่า เอาง่ายๆผมผมย้ำเหมือนเหมือนขอสัมภาษณ์เหมือน eBay หน่อย บางคนก็ชอบถามก่อนก่อนไปเรียน Amazon เนี่ยต้องมีพื้นฐานขายของออนไลน์ปะ
ไม่ต้องมี
อืม
ต้องปะ
ไม่น่าจะต้อง
ไม่น่าจะต้องแต่ต้องใช้คอมเป็นนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมถ้ามาเรียนที่นี่ใช้คอมไม่เป็นผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์เป็นทำไมผมผมบอกว่าไม่ต้องมีพื้นฐานเพราะสิ่งที่เราให้เป็นยังไง สิ่งที่ให้ไปตอนภาคเช้าเป็นยังไง
มันมีอยู่แล้วใน
มันมีอยู่แล้ว
ในคอมใน
ในคอมไม่ใช่ไม่มีโปรแกรมก็ไม่มีแต่ประเด็นก็คือว่า
มันเป็น มันเป็น
คุณไม่ต้องมีพื้นฐานคอมพิวเตอร์คุณไม่ต้องมีพื้นฐานการขายของแต่สิ่งที่ให้ไปอ่ะมันจะทำเครื่องมือต่างๆอ่ะมันทำให้คุณหาของเป็นยังไงอ่ะ
อืม ง่ายขึ้น
อืม
ใช่ไหม
รู้แนวทาง
ก่อน รู้แนวทางก่อนมาเรียนก่อนมาเรียนไม่รู้จะขายอะไรผมผมย้ำเสมอเลยนะแล้วคุณก็เห็นตัวอย่างขายดีบน
ที่เราอ่ะ
Amazon แล้ว Amazon ต้องมองเยอะไหมคิดเยอะไหม Amazon
อืมไม่คิดเยอะเลย
คิดครั้งเดียวอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่คิดครั้งเดียว <laughs> โอ้แหมบอกสิ้นคิดคือ Amazon เป็นแบบคือสินค้าใกล้ตัวแค่ไหน
ใกล้มากค่ะ
เออเราตามที่เราเห็น
ใกล้มาก
ของ Amazon มันใกล้ตัวแค่ไหนอะเมื่อกี้คุณยังบอกของคุณโลละกี่บาทไม่ต้องบอกของโลละกี่บาท
ห้าสิบ
โลละห้าสิบมันขายกันเท่าไหร่
ห้า
ร้อยกรัมร้อยกรัม โลละห้าสิบแต่มันขาย
ร้อยกว่าบาท
สิบเจ็ดสิบเจ็ดดอล
ร้อยกรัมก็หนึ่งในสิบอะขีดนึงอะโลห้าสิบแต่ขายขีดห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อย
โอ้ เนอะเนอะแล้วก็เห็นตัวอย่างของเพื่อนๆปะ
เห็นค่ะ
ไอ้นี่ผมเอามาจากในห้องเลยนะที่เขาโพสต์จริงๆในห้องว่าถ้าตั้งใจจริงมันก็คืนทุนได้ปะ
คืนค่ะ
คืนได้
อ่าไม่นับค่านับค่าเรียนนั้นหมายถึงคืนการลงทุนกับของที่ซื้อมาแล้วขายได้
ใช่
สิ่งสำคัญที่ผมย้ำเลยคุณจำเป็นต้องซื้อของมาก่อนไหมหรือวิเคราะห์หาข้อมูลก่อนที่เราจะเลือกสินค้ามาขาย
วิเคราะห์ก่อนค่ะ
วิเคราะห์ก่อน
การวิเคราะห์ดีไงคือ
ทำให้เรารู้ว่าตลาดต้องการอะไร
ลงทุนหรือยัง
แล้วเราก็ยังไม่ได้ลงทุน
ยัง
เสียเงินซื้อของยัง
ยังค่ะ
ยัง
ใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่หาก่อนว่าตลาดต้องการสิ่งที่เราอยากขายไหมถ้าตลาดต้องการลูกค้ามีเยอะคู่แข่งมีน้อยธุรกิจนี้
ไปได้สวย
น่าจะไปได้แล้วก็เช็คด้วยว่าขายดีซึ่งตอนนี้คุณดูเป็นยังขายดี
ค่ะ
ดูไปแล้ว
ดูได้
อ่าดูเทรนด์สินค้าบนสินค้าบางอย่างเนี่ยต้องขายตามฤดูกาลไหมมีไหม
มี
ดีค่ะ
อ่าของบางอย่างบางเดือนขายดีปะ
ใช่
ขายดี
แต่ถ้าเรารู้แล้วข้อคนอเมริกันนิยมซื้อเดือนไหนมันจะทำให้การการเขาเรียกอะไรการการสต็อกของการหมุนเวียนสินค้าหรือการ เอาเงินไปลงทุนอะไรในระยะไหนเนี่ยมันทำให้เงินคุณสามารถเอาไปแต่เหมือนเหมือนเมืองไทยอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยหน้าหน้าเมษาคุณเอาเงินไปซื้อปืนฉีดน้ำมาขายไหม
อืมค่ะ
ขายได้
ซื้อดินสอพองไหม
ซื้อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคุณจะซื้อเสื้อกันหนาวตอนนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ ซื้อเสื้อลายดอก
<laughs> ใครจะลงทุนอย่างนั้นเพราะถ้าเกิดคุณลงทุนเสื้อกันหนาวช่วงนี้เจ๊งไหม
เจ๋ง
อืมเหมือนกันที่เรารู้ข้อมูลที่เราให้ดูข้อมูลไงของ Google ไง
อืม
มันบอกได้ไหมว่าคุณควรจะลงทุนช่วงนี้คุณจะลงทุนเดือนนี้คุณจะขายอะไร มันบอกให้เราได้ไหมข้อมูล
บอกค่ะบอกได้
พอได้
เสียเงินได้ยัง
ยัง
ยังไม่เสียเงินซื้อของเลยนะ แต่เรารู้แล้วเราควรจะลุยธุรกิจไหนใช่ป่ะ
อืม
ทำให้เจอแนวทางของตัวเอง
อืมนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องระบบ keyword อันนี้อันนี้ต้องไปลองทำแล้วแหละเพราะว่าผมพูดได้แค่นี้คุณก็ยังไม่เข้าใจคุณต้องลองทำเอง แต่เราอย่างที่ผมพูดนะ Amazon เดือนแรกอาจจะท้อได้ ถ้าอยู่ในห้องมานานคุณเห็นแล้วหลายๆคนเดือนแรกบ่นหรือท้อทำไมเดือนแรกขายไม่ได้วะ ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลก มีเยอะมาทำแล้วแบบเดือนแรกไม่ทำเลิกทำ มันท้อแต่เมื่อไหร่ที่คุณขายออก โดยโดยที่เราคุยกันเรื่องระบบการจัดอันดับอะไรของ Amazon มันจะทำให้คุณขายง่ายปะ
เก่งมาก
แล้วคุณเห็นตัวอย่างของเพื่อนปะ
เก่งค่ะ
นะอย่างเคสเพื่อนเราที่มาเรียนฟรีนะมีเพื่อนพี่เห็นเรียนฟรีโอ้ยนั่นคือเขาขายมาแล้วแต่เขาจับจุดเร็วนะ ภายในอาทิตย์เดียวอ่ะ เขาสามารถขายได้ถึง สองหมื่น
อืม
ยี่สิบ ชิ้นถือว่าเก่งไหม
เก่งมาก
เอออันนั้นเรียนฟรีด้วยนะ
อาจารย์
ทำไมทำไมถึงได้เรียนฟรีคะ
อาจารย์อาจารย์อย่ายอมสิ
<laughs> พิการ
อ๋ออาจารย์ก็อนุญาต
เขาแขนรีบ
อ๋อ
แขนรีบไม่ต้องมีบัตรเรียนมาปุ๊บแขนรีบเลยอ่ะ เออแต่เขาทำ Amazon มาก่อนแล้วก็
อ๋อ
ขายไม่ออกเลย บังเอิญพิการพอดีเห็นโปรผมเลยมาเรียนฟรีก็ถามเหมือนคุณไอ้โต้งเลยคุยกันมาประมาณแบบ เป็นเดือนอะ
อืม
แต่เขายังไม่มาที่จนแบบมา ก็เออลองเรียนดูแล้วกลับไปทำเลยแต่เขาทำอยู่แล้วไงแต่เขาสงสัยทำไมขายไม่ออกเขาก็เลยเอาที่ผมสอนเรื่องการวาง keyword การหา keyword ที่คุณเพิ่งได้ไหมแกหา keyword แล้วการวาง keyword ไปวางสินค้าที่เก่าที่เขามียี่สิบชิ้นขายได้ สองหมื่น ถือว่าโอเคนะ เอออาทิตย์หนึ่งก็ส่งวันละสามชิ้นเอง
เอง
เองเหนื่อยไหมส่งวันละสามชิ้น
ไม่เหนื่อย
ขายได้ สองหมื่น
ไม่เหนื่อย
เอออาทิตย์ทำมาเมื่อก่อนขายได้กี่ชิ้นกำไรเท่าไหร่ <laughs> หัวเราะหัวเราะ หัวเราะ แหมถูกใจ โอเคแหละเราต้องไปหาของแต่ว่าผมย้ำอย่างหนึ่ง Amazon คุณไม่ต้องหวั่นเลยว่าต้องมานั่งปั่นคะแนน feedback เพราะคน Amazon ไม่ให้ feedback Amazon การันตีซื้อของแล้ว การันตีคืนเงินเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมาขายของถูก คุณขายของแพงได้เลยแต่ต้องเป็นของแพงที่สมเหตุสมผลนะ คือลูกค้าใช้ไปแล้ว happy เพราะถ้าเกิดลูกค้าซื้อและไม่ happy ขอคืนได้นะ
อืม
แล้วการคืน Amazon คุณต้องรับผิดชอบค่าส่งคืนด้วยนะ โหดนะ
ถ้าถ้าเขาคืนมาใช่ไหม
ใช่ ระบบกฎมันเพิ่งออก อืม
ก็คือเราก็ต้อง ส่งเงินค่าส่งให้เขาก่อน
ก็เคลียร์กันแหละว่าจะโอนกันยังไงอ่ะ
อืม
เขามี PayPal อะไรเงี้ยวานไป เออต้องจ่ายค่าส่งคืนด้วยนะ Amazon นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะขายอะไรเราก็ต้องรู้ว่าสินค้าชิ้นเนี้ยคนใช้ happy เราลองใช้ละเราลองจับต้องสินค้ามีคุณภาพถ้าขนาดคนขายยังคิดว่ามันดีคนซื้อซื้อไปใช้เขาจะ happy ปะ
แฮปปี้
อ่าคิดอย่างเงี้ย เหมือนบางคนเขาบอกจะซื้อที่หนึ่งเขาจะดูว่าทำเลเขาอยากอยู่ปะ ถ้าเขาอยากอยู่ ทำเลนี้เขาซื้อมาทำคอนโดมาซื้อบ้าน คนซื้อก็อยากอยู่ปะ เหมือนกันเราขายของแล้วก็ของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุณภาพดีนะถ้าเราซื้อมาใช้ แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดขนาดเราใช้ได้ยังดีเหมือนแม่ค้าครีมในเน็ตใช่ไหมโอ้ใช้แล้วดีจังใช้ไม่รู้ใช้จริงไม่จริงไงแต่ว่าถ้าเกิดใช้จริงแล้วเขาได้จริงถามว่าสินค้าเขาขายดีปะ อืม มันก็ตอบโจทย์ตรงนั้น อ่ะของเคสพี่นิดนึง ของพี่นี่มาซ้ำ
ซ้ำค่ะ
ครั้งแรกมึนไหม
ครั้งแรกก็ดูโดยรวมนะคะ
นะฮะ
แล้วก็กลับไปไปทำ
อ่า
โอ้โหไม่ได้ยาก
ยาก
ค่ะ
อ่า
แล้วก็สักประมาณสองสามอาทิตย์ก็มาอีก
อ่า
ก็แล้วแล้วก็ทำแต่ว่ามันลงสินค้าไม่ได้สักทีหนึ่งค่ะ
อ่า อ่าเอาติดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวกำลังลงติด
ค่ะ
แล้ววันนี้มาฟังอีกรอบหนึ่งรอบที่สามละ
ค่ะก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าไอ้ที่เรามีปัญหาตรงนั้นเนี่ย
เป็นไง
เราได้เราได้คิดแล้วก็เจาะแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง
อ๋อเริ่มคือเอาง่ายๆ
เริ่มจับได้ละ
แต่ละคนหัวคอมพิวเตอร์ไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ่า เราหัวช้าด้านคอมป่ะ ยอมรับป่ะ คิดว่า
ก็ ก็ก็เป็นไปได้ด้วย
อ่านะครับ เหมือนไอทีที่เมื่อกี้เราดูอุปกรณ์ก็ยังมีปัญหาอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบางคนหัวไวก็ไปเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าหัวช้า
ค่ะ
ถามว่าที่มาซ้ำๆเนี่ยเสียตังค์ปะ
ค่ะ ไม่ได้เสียค่ะ
อืม มาซ้ำฟรีนะ คนที่เรียนไปแล้วก็จนกว่าจะเป็นอ่ะ
ตามฟรี
เออ ที่มาซ้ำจนกว่าจะรู้เรื่องอ่ะ นะ แต่ถ้าใครหัวไวก็จบเลย
ใช่ใช่
อืม นะครับ ก็ขอบคุณฮะ คลิปนี้สัมภาษณ์ตอนเช้า ขอบคุณครับ